ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นข่าวแรกของช่วงเช้าวันเสาร์วันนี้ครับมากันที่ประเด็นแรกกันหน่อยครับกับทางด้านโค้ชโจธีรศักดิ์ โพธิ์อ้นครับเตรียมที่จะเปิดตัวคุมทัพต่อพิฆาตพีที ประจวบ FC ลุยซีซั่นใหม่ 2022 นี้แหละครับโดยอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านโค้ชโจธีรศักดิ์ โพธิ์อ้นครับหนึ่งในกุนซือเนื้อหอมที่สุดณตอนนี้ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงไหลกับสโมสรในช่วงที่ผ่านมาหลังแยกทางกับทางด้านสวรรค์แคทนครราชสีมามาสด้า FC ครับตั้งแต่ช่วงปลายฤดูกาลไม่ว่าจะเป็นทางด้านลำพูนริเวอร์สุโขทัย FC รวมถึงเชียงใหม่ยูไนเต็ดอีกด้วยแหละครับซึ่งอย่างไรก็ตามครับแต่ทว่าล่าสุดครับได้รับรายงานมาว่าโค้ชโจครับใกล้ที่จะปิดดีลในการยกไปคุมทัพพีที ประจวบ FC หลังทีมต่อพิฆาตครับตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับทางด้านโค้ชหลังอิสระศรีเทโลที่พาทีมรอดตกชั้นได้อย่างหวุดหวิดแหละครับโดยอย่างไรก็ดีครับจนถึงตอนนี้ครับก็อยู่ในขั้นตอนการเจรจารายละเอียดในการทำงานทั้งเรื่องแนวทางการทำทีมและจำนวนทีมสตาฟที่จะเข้าร่วมงานโค้ชโจที่3อ่าวสเตเดียมครับซึ่งหากการเจรจาทุกอย่างลุล่วงไปด้วยดีครับโค้ชโจและทีมงานก็จะเปิดตัวคุมทัพต่อพิฆาตภายในช่วงสุดสัปดาห์นี้ทันทีเลยครับ ในขณะที่ประเด็นที่2ครับทำเอาแฟนบอลของทางด้านพญาไก่ชนหนองบัว พิชญ FC ครับหายห่วงกันเลยทีเดียวครับเมื่อทางด้านเลอสันต์ เทียมราชมิดฟิลด์ตัวเก่งของพญาไก่ชนได้ตัดสินใจที่จะขยายสัญญาอยู่ค้าแข่งกับทีมต่อไปหลังสัญญาเดิมครับจะหมดลงในสิ้นเดือนนี้แหละครับโดยอย่างไรก็ตามครับนับเป็นข่าวดีของแฟนๆพญาไก่ชนหนองบัว พิชญ FC กันเลยครับเมื่อทีมน้องใหม่ที่เพิ่งจะคว้าอันดับที่ 6 ในศึกลีโอไทยลีก 2021 โดยล่าสุดครับสโมสรได้มีการประกาศต่อสัญญาฉบับใหม่ของทางด้านเลอสันต์ เทียมราชมิดฟิลด์ดีกรีทีมชาติไทยออกมาเป็นที่เรียบร้อยเลยครับโดยถึงอย่างไรก็ดีครับสัญญาเดิมของมิดฟิลด์วัย 30 ปีครับจะหมดลงในวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ครับและโดยเหตุดังกล่าวครับทำให้หนองบัว พิชญ FC ไม่รอช้าครับจับทางด้านเจ้าแกะต่อสัญญาเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการลุยฤดูกาลใหม่ได้ทันทีเลยครับโดยสำหรับผลงานของทางด้านเลอสันต์ เทียมราชครับตลอดฤดูกาล 2021 ที่ผ่านมากับทางด้านหนองบัว พิชญ FC ครับเจ้าตัวลงเล่นไปแล้ว 30 นัดรวมทุกรายการสั่นโวไป 2 ประตูพร้อมกับอีก6แอสซิสต์นอกจากนี้ครับยังทำสถิติแอสซิสต์ให้เพื่อนร่วมทีมคนเดียวมากที่สุดโดยทางด้านเลอสันต์ เทียมราชหรือเจ้าแก่ครับส่งบอลให้แฮมิลตันพังประตูไปมากถึง 5 ประตูด้วยกันแหละครับ ในขณะที่ประเด็นที่3ครับมากันที่ช้างศึกกันหน่อยครับช่วงเย็นวันนี้ก็จะแข่งฟุตบอลชายซีเกมกันเลยครับแต่มีข่าวที่ไม่ดีออกมาอีกแล้วครับเมื่อทางด้านช้างศึกจ่อที่จะพลาดใช้วิลเลียม ไวเดอร์เณอเปิดหัวซีเกมเลยครับโดยอย่างไรก็ดีครับสำหรับหลังทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดลุยศึกซีเกมลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชายในมหกรรมซีเกมครั้งที่31ที่ประเทศเวียดนามโดยมีนักเตะมาครบทั้ง20รายแต่เกมแรกครับที่จะพบกับมาเลเซียวันเสาร์ที่7พฤษภาคมนี้ครับอาจจะต้องเจอปัญหาอีกแล้วแหละครับโดยอย่างไรก็ดีครับเมื่อทีมแพทย์ของทีมชาติไทยครับได้ออกมาเปิดเผยเลยครับว่าวิลเลียม ไวเดอร์เณอกองกลางของการท่าเรือ FC ครับยังมีการบาดเจ็บที่เข่าซ้ายจากการลงซ้อมกับสโมสรซึ่งเขาได้พลาดลงเล่น2เกมสุดท้ายของไทยลีกฤดูกาล 2021 ที่ชนะหนองบัวไป3-0 และแพ้โปลิศเทโร FC เกมล่าสุดแม้ว่าจะลงเทรนนิ่งกับเพื่อนช้างศึกได้แล้วก็ตามแหละครับแต่เรื่องอะไรก็ตามครับทำให้เกมแรกแข้งลูกครึ่งไทยสวีเดนครับน่าจะต้องพักก่อนแหละครับเพื่อรอให้ฟิตเต็ม 100% โดยทีมแพทย์ของทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยครับยังระบุอีกนะครับว่าทางด้านวิลเลียม ไวเดอร์เณอครับน่าจะได้ลงลุ้นซีเกมครั้งที่31นัดที่2นู่นเลยครับพบกับสิงคโปร์ในวันที่9พฤษภาคมครับเวลา 19 นาฬิกาตรงแต่อาจจะลงเป็นตัวสำรองเพื่อค่อยๆเรียกความฟิตให้กลับมาทันก่อนแหละครับโดยสำหรับเกมแรกของทีมชาติไทยครับภายใต้การคุมทีมของมาโน่ โพลกิ้งและมีกวินครับในด่านจากการท่าเรือ FC เป็นกัปตันทีมจะพบกับมาเลเซียที่เล่นที่สนามของทางด้านเทียนตวนสเตเดียมในวันที่7พฤษภาคมนี้ครับเวลา 19 นาฬิกาตรงเลยครับ ในขณะที่ประเด็นที่ 4 ครับมากันที่บทสัมภาษณ์ความพร้อมของทีมชาติไทยU23 ปี ชุดซีเกมกันหน่อยครับเมื่อทางด้านมาโน่ โพลกิ้งเฮดโค้ชของทัพช้างศึกครับได้ออกมาเปิดเผยเลยครับว่าได้นำแนวทางจากทีมชาติไทยชุดใหญ่มาใส่ในทีมชาติไทยU23 ปีชุดสู้ศึกซีเกม 2021 เลยครับและพร้อมยืนยันเลยครับว่าทีมชาติไทยไม่ใช่ทีมเต็งในรายการนี้อีกด้วยเลยครับ อย่างไรก็ตามครับล่าสุดกับทางด้านมาโน่ โพลกิ้งครับได้ออกมายอมรับก่อนเกมเลยครับว่าวันนี้จะเป็นวันแรกที่นักเตะทั้ง 20 คนจะได้มาซ้อมร่วมกันอย่างเป็นทางการเพราะไทยลีกครับเพิ่งจบไปและนักเตะก็เพิ่งเดินทางมาสมทบจนครบ 20 คนทั้งนี้ครับผมไม่เห็นด้วยครับที่เราจะยกเราเป็นเต็งหนึ่งเพราะอินโดนีเซียและเวียดนามสามารถเรียกนักเตะมาได้พร้อมและระยะเวลาที่เตรียมทีมก็มีเวลาอย่างอินโดนีเซียครับได้ไปเก็บตัวที่เกาหลีใต้ส่วนเวียดนามครับได้ซ้อมอย่างเต็มที่มีนักเตะในเลือกได้เต็มชุดครับแน่นอนว่าทั้งเวียดนามและอินโดนีเซียเป็นต่อและมีโอกาสมากกว่าเพราะมีเวลาเตรียมทีมส่วนเรามาที่นี่ครับเรามีเป้าหมายชัดเจนครับเรามาเพื่อสู้และทำให้ดีที่สุดเราไม่ได้มาด้วยการคิดว่าเราเป็นทีมเต็งแต่เราเชื่อว่าเราจะทำได้ถ้าเราทำเต็มที่ครับสิ่งที่ผมเห็นในการซ้อมที่ผ่านมาเรามีคุณภาพที่ดีพอและคิดว่าสามารถทำผลงานได้ดีเลยครับส่วนที่ขนาดในเรื่องของการเจอเวียดนามเจ้าภาพครับตอนนี้ไม่ได้คิดถึงเลยครับเพราะเราต้องเจอกับอีก4ทีมที่แข็งแกร่งในรอบแบ่งกลุ่มเราต้องมีสมาธิและโฟกัสไปที่4เกมก่อนคิดถึงในรอบต่อไป และหน้าที่ของผมครับเมื่อได้รับโอกาสที่ยอดเยี่ยมอย่างการคุมทีมชาติไทยชุดใหญ่การได้รับความไว้วางใจมาซีเกมก็เป็นเกียรติสำหรับตัวผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อทีมชาติไทยเราไม่ได้มีเวลาในการเตรียมทีมแต่เราพร้อมจะทำให้ทีมที่ที่สุดเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายเพื่อทั้งนี้ครับผมมองว่าหน้าที่มาแล้วก็ต้องทำให้ดีที่สุดต้องพาทีมไปไกลที่สุดและเน้นเรื่องรายละเอียดทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบ 100% เลยครับและทั้งนี้ครับเรามีประวัติศาสตร์และสถิติที่ดีในซีเกมหวังว่าสิ่งนี้จะช่วยเราอีกปัจจัยที่ทำให้เราลงแข่งขันด้วยความเคารพจากคู่แข่งแนวทางฟุตบอลที่เราเล่นจากการที่เราเตรียมชุดใหญ่มาแล้วครับเราจะนำแนวทางนั้นมาใช้ในทีมชุดซีเกมสไตล์เกมรุกที่ไม่ใช่ปัญหาเรามีนักเตะที่มีคุณภาพส่วนเสื้อนำโชคของผมครับก็คือสีดำผมก็เอามาอีกด้วยเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ